Welcome to P P Channel
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกระบอกกระปุกกระบองกราบ
สวัสดีครับ
อันนี้วันนี้เราก็จะพยายามไล่ทำเพลงต่างๆที่ค้างไว้นะ แต่ว่าก็ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะคะ ก็มีทิ้งไว้ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านนะคะ
ใช่ เยอะสัส
<laughs> คน
ก่อนจะไปฟังเพลงเพลงอะไรครับวันนี้ On My Own พี
On my own
ไนน์ ดี ครับมาอีกแล้ว
yeah
พี ไนน์ ดี จะบอกว่าคนที่ donate เข้ามาให้เรานะทุกคนขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจริงมันมีหลายคนมากที่แบบว่า
ใช่ ขอบคุณขอบคุณ
support เรานะ ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่ทุกบาทมันทำให้รู้สึกว่าเฮียสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันมีคนเห็นคุณค่าเว้ย
ใช่
เออมันมีคนแบบชอบสิ่งที่เราทำเขายอมที่จะเสียเวลาที่จะกดโทรศัพท์โอนมาเงี้ยคือขอบคุณมากๆจริง
ขอบคุณมากขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราด้วยนะคะโอเค
ครับผม ใช่
ขออีกอย่าง ขออีกอย่างหนึ่งนะคะ คือคนที่ติดตามเพจเราจะสักพักละประมาณ สอง เดือน สาม เดือนจะรู้แล้วว่าเรามีการทำรายการใหม่ <laughs> โปรโมทเพลงน้องๆนะคะ คือจะมีน้องส่งเข้ามาให้ฟังแล้วก็เราฟังและแล้วเราถูกใจเพลงไหนเราชอบเพลงไหนเราก็จะเอาลงให้นะคะทุกคน แต่เรายังไม่ได้เปิดเป็นทางการแค่นั้นเอง <laughs> เราก็แบบทดลองมา
อืม
สองสาม เดือน แต่ผมว่าโอเคนะ ได้รับผลตอบรับโอเคเลย แบบมีน้องมาติดตามเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม Yes. อืม
ยังไงก็ถ้าใครอยากให้ฟังเพลงหรืออยากให้โปรโมทอะไรก็ลองส่งมาในเพจได้นะคะจะ
แต่ช่วยแบบคัดมาให้แล้วนะไม่ใช่แบบเพิ่งทำเลยเพลงแรกไม่มี mix ไม่มี master ไม่คือเอาให้มันแบบไอ้นี่ระดับหนึ่งเพราะว่า
อ่ะที่คิดแล้วอ่ะ
เพราะว่ามันมีคนส่งมาเยอะมากแล้วเราก็แบบมีกันแค่สองคนคือกูฟังไม่ไหวหรอกคิดดูนะเพลงหนึ่งสมมุติตีว่าเฉลี่ยสามนาทีสิบเพลงต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอะนะเวลาฟังเพื่อจะเอามาลงอะมันไม่ใช่ฟังแล้วผ่านๆไปมันคือฟังแล้วแบบเฮ้ยอันนี้โอเคไหมแบบนึกออกว่าสิบเพลงนี่คือก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะครับจริง
จริง แล้วไหนพอเราเราจะต้องคัดเอามาทำอีกเนี่ยมันก็จะใช้เวลานาน
ใช่ต้องตัดอีกต้องอะไรอีกก็นั่นแหละครับช่วยคัดมาให้หน่อยนะไม่ใช่อย่าแบบส่งมาแบบเลอะเทอะมั่วซั่วกันเยอะแยะอะไรนะ
นะนะ โอเคยังไงเดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้ก่อนเลยนะคะ
On My Own พี ไนน์ ดี ครับ
นี่มืดมันมืดแบบนี้เหรอ
คงงั้น
Yeah ตอนเด็กกูโตขึ้นมากับบ่อนและใช้ชีวิตกับยา ควันบุหรี่ในวงพนันคือภาพที่ชินกับตา
เออ
แวดล้อมมันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลมันแค่ไม่ถึงกับว่า บางคนก็ไม่มีโอกาสดีๆให้แพลงให้พลิกกลับมา
อืม
อืม
อายุ สิบสี่ ถึงรู้ชีวิตมันไม่ง่าย
อืม
กลับถึงบ้านไม่มีใครเหลืออยู่ให้ไหว้กำแพงน้ำตาที่กั้นเอาไว้ก็ใกล้พ่ายเจ็บปวดที่คนที่รักที่สุดเขาจำมึงไม่ได้
โอ้โห
อืม
โตอีกหน่อยเห็นลุงกูฉีดเฮโรอีนเข้าเส้นเลือดเห็นเส้นรัดแขนเป็นเส้นชัยที่แท้เป็นเส้นเชือกช็อกตายคาที่
เฮ้ย อืม
โอ้โหโคตรดีเลยว่ะ
ไปสองคนช่วยกันล้วงข้าวออกจากปาก ตอนนั้นกูเริ่มจะหน่ายเริ่มอยากตะกายออกไปจากบาป พอเริ่มตอนย่างเข้าวัยสิบเจ็ดยังไม่รู้จักเข็ด ไม่รู้จักหลาบ ความรักเริ่มทำให้รู้จักเจ็บ แล้วก็ทำให้รู้จักหยาบ ให้ใจใครไปไม่เคยสังเกตไม่รู้จักกาดจำแนกใจคนมันยากกว่าแยกเอากลอนออกไป
สิบเจ็ด
จากกาบเออ
On my own.
โอ้
Nobody can feel my pains on my own.
Like I'm walking in the rains on my own. Why does everything seem the same on my own? On my own.
Yeah. พ่อแม่อยากให้ทำงานประจำทนทนทำไปก็พอประทังท่ามกลางปัญหาคาราคาซังแต่บีดยังเดินใช่ดาราดังพี่ชายกูฝากอะไรให้จำให้นุ้ยกูบอกอะไรให้ฟังที่มึงทำฟรีคนอื่นไม่ทำขนาดกะหรี่เขายังได้ตังค์
โอ้โหโคตรดีอันนี้
โอ้
บางทีมึงต้องไม่ดึงไม่ดันช่างแม่งเหอะใครจะรันไม่รันสิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงเอาไว้คือทำยังไงให้ใจไม่พังใจคนยังไงมึงก็ไม่ทันให้เจ็บแค่ไหนมึงก็ไม่กันแต่มันบ่งชี้ได้ถึงข้างในบอกว่าจิตใจมึงยังไม่ดำอ้อพอใช้ชีวิตแบบ hiphop แล้วมันก็กินใจแค่อยู่กับฝันบางทีก็อิ่มแม้ว่าความจริงไกลตัวดีกับห้ามแต่ว่าตัวร้ายบอกให้กูบินไปพอใส่หูฟังทุกอย่างสงบกูไม่ได้ยินใคร
ใจไม่ดำ ได้ยินชอบ
และกูจะเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งไม่ว่าจะดินใดต่อให้หน้าไม่แดดบนฟ้าหรือหลังจะพิงไฟเจอแต่คนที่ยื่นด้วยเยื่อแต่แม่งกับยิงใหญ่สุดท้ายทำได้แค่เก็บเอาความรู้สึกมาอิงใหม่ เออ
On my own.
เก็บความรู้สึกอิงไหม
ทุกบาร์
Nobody can feel my pains on my
อื ม
ดีทุกบาร์
own. Like I'm walking in the rains on my own. Why does everything seem the same on my own? On my own.
โย่ที่เคยได้ทำผิดไปขอโทษครับแม่พ่อไอ้ที่พี่ชายผมเคยพร่ำสอนก็ผิดไปแค่ข้ออยากโตไม่ยากก็แค่ย่อต่างจากก่อนวัยไม่พอใจอะไรก็แค่ล่อกลายเป็นว่าดีเกินไปในสังคมแม่งอยู่ยากบางคนต้องลืมตัวตนเพื่อให้ถูกใจคนหมู่มากเห็น
อืม อืม
โห
คนรวยแย่งชิงเอาเงินเอาปืนไปขู่ญาติแย้งกับความเชื่อว่าใบจะนำอาหารไปสู่รากแต่ว่ามันก็ยังดีที่กูไม่ตายไปตอนนั้นตื่นจากเตียงโรงพยาบาลไม่เห็นจะเจอใครตอนช้ำปีศาจหรือเทวดาอย่ายุ่งกับกูตอนนั้นเพราะถึงเวลาเปลี่ยนก่อนให้กลายเป็นทองมานอนค้ำก็รู้ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นประกันบางทีปัญหาเข้ามาประเดและประดังจากมีแต่คนลอยชายร่มเออระเหยเป็นประจำแต่พอ
โอ้โหอันนี้โคตรโหดมาก
เออเลย
จะข่มตานอนเหลือเพียงคนเดียวในภวังค์
On my own.
โอ้โห โคตรดีอ่ะ
Nobody can feel my pains on my own. Like I'm walking in the rains on my own. Why does everything seem the same on my own? On my own.
โย่สุดท้ายนี้กูทิ้งไว้เผื่อพวกมึงลืมกูคือคนที่โดดขวางระหว่างพวกมึงกับลูกปืน
ฮะ
ใจแลกใจขอบใจในสิ่งที่กูยืมศัตรูซื้อมึงด้วยเงินเท่าไหร่ตอนนี้เขาซื้อพวกมึงคืน
เดี๋ยว โอเคทุกคนตามไปฟังความคิดเห็นของเราใน recap กันเนาะ
ตามไปครับแม่งโคตรดีชิบหายครับ